เวิร์คพอยท์แจงแล้วหลังลือสะบั้นปิดตำนาน สามสิบเอ็ด ปีชิงร้อยชิงล้าน กลายเป็นประเด็นฮือฮาว่อนโซเชียลกันเลยทีเดียว กระแสข่าวลือสะพัดว่ารายการชิงร้อยชิงล้าน เตรียมปิดตำนานหลังออกอากาศมานาน สามสิบเอ็ด ปี โดยมีผู้ใช้ติ๊กต็อกรายหนึ่งได้โพสต์ข้อความว่าคิดไปใจหวิววิว แฮชแท็กชิงร้อยเทปสุดท้าย แฮชแท็กปิดตำนานละครสามช่า แฮชแท็กหม่ำเท่งโหน่ง แฮชแท็กตากล้องอินดี้ แฮชแท็กขอบคุณสำหรับการติดตามและกดหัวใจครับ แฟนๆใจหายปิดตำนานชิงร้อยชิงล้านหลังออกอากาศมานานกว่า สามสิบเอ็ด ปี ล่าสุดมีรายงานจากแหล่งข่าวภายในเวิร์คพอยท์ชี้แจงว่าขณะนี้ยังไม่มีการยุติรายการตามกระแสข่าวแต่อย่างใด แต่จะมีการปรับใหญ่ ซึ่งกำลังอยู่ในกระบวนการพูดคุยที่ยังไม่ชัดเจน อย่างไรก็ดี รายการชิงร้อยชิงล้านได้อัดเทปไว้ล่วงหน้าแล้ว ซึ่งในปีนี้ก็ยังคงมีการออกอากาศตามปกติ สำหรับชิงร้อยชิงล้านเป็นรายการโทรทัศน์ในประเทศไทย ผลิตโดยบริษัทเวิร์คพอยท์ เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัดมหาชน ออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันพุธที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นรายการโทรทัศน์ประเภทเกมโชว์ที่ออกอากาศยาวนานที่สุดในประเทศไทย